สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระอุดมสังวรวิสุทธิ์หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าพระอาจารย์วัน อุตตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร เหรียญรุ่นนี้อยู่ในลำดับการสร้าง รุ่นที่ 27 นะครับผมผู้อำนวยการจัดสร้างก็คือวัดป่าโนนแสงทองนะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2520 นะครับเนื้อหาในการจัดสร้างที่ระบุเอาไว้ก็มีอยู่ด้วยกัน3เนื้อนะครับผมก็จะมีเนื้อเงินปริมาณการจัดสร้างอยู่ที่300เหรียญนะครับเนื้อนวโลหะ300เหรียญแล้วก็เนื้อทองแดงโรมันปูแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับปริมาณการจัดสร้าง 10,000 เหรียญครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับผมยกขอบ2ชั้นนะครับผมขอบด้านนอกก็จะเป็นลายกระหนกนะครับขอบด้านในเป็นขอบเกลียวเชือกนะครับ ตรงกลางประดิษฐานรูปของพระอาจารย์วันในลักษณะผินข้างครึ่งองค์นะฮะตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับ ความสูงของเหรียญนะครับผมจากขอบนอกนะครับผมถึงขอบนอกชั้นบนนี่ก็ตรงหูเหรียญนี่นะครับผมประมาณ 3.5 เซนนะครับผม ความกว้าง จากขอบนอกถึงขอบนอกอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับ ด้านหลังก็ยกขอบนะครับผมขอบชั้นในเป็นเกลียวเชือกนะครับ นี่ฮะคาถาที่ประดิษฐานไว้ด้านหลังเหรียญเนี่ยครับผมมี8แถวด้วยกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมซึ่งรวมไว้ถึงคาถามงคลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผม นะฮะในบรรทัดแรกนะครับผมก็คือคาถากระทู้7แบกนะครับผมใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องสายสักยันต์นี่จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับผมเพราะว่าเป็นคาถาที่ใช้ ในทางคงกระพันนะครับผมอ่านว่าอิ ระชาคะตะสานะครับ เป็นคาถากระทู้7แบกในบรรทัดที่2นะครับผมเป็นพระคาถาฝนแสนหานะครับผมที่ใช้ในทางเมตตามหานิยมอ่านว่าติหังจะ โต โรทินังนะครับ ในบรรทัดที่3นะครับผมอ่านว่า ปิ สัมระ โล ปุสัต พุทธนะครับ นี่ฮะอันนี้เรียกว่าคาถานารายณ์เกลื่อนสมุทรนะครับผมที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาการเสกปูนสูนฝีต่างๆนะครับผมพวกที่เป็นแผลหนองผู้พองนะครับผมคาถาตัวนี้ใช้เสกน้ำมนต์หรือว่าเสกปูนป้ายนะครับ ส่วน บรรทัดที่4นะครับผม โส มา นะกะริถาโทนะครับผม ในบทที่4นี้เรียกว่านาลายถอดจักรนะครับผมใช้ในทาง แก้คุณไสยต่างๆนะครับผม ส่วนในแถวที่5นะครับผมอ่านว่าพระสัมสัมวิสะเทพะ อันนี้เป็น คาถานารายณ์ขว้างจักรตึงไตรภพนะครับผมใช้ในทางมหานิยมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ในแถวที่7นะครับผมอันนี้ เป็น พระคาถาที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์นะครับผม นี่ฮะ อ่านว่า วาโทโนมะมะวานะครับผมอันนี้ใช้ในทางเมตตามหานิยมนะครับผมในแถวสุดท้ายอ่านว่าอะวัตสุนุสสานุสติ อะนะครับผมจริงๆแล้วคาถาสิ้นสุดอยู่ตรงแค่คำว่านุสตินะครับผมอะตัวนี้เขียนเหมือนกับตัวหน้านะครับผมใช้มาปิดท้ายคาถาเฉยๆนะครับผมอันนี้เรียกว่าคาถานารายณ์แปลงรูปนะครับผมใครที่ชอบพระเครื่องในสายใต้อย่าง ของพระอาจารย์นองนะครับจะคุ้นเคยกับตะกรุดของพระอาจารย์นองนะครับเพราะว่าตะกรุดของพระอาจารย์นองชื่อว่าตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับก็เป็นคาถาตัวนี้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะรวมไว้ซึ่ง8มงคลคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะฮะศักราชที่สร้างปีพ.ศ. 2520 นะครับผมวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม แต่ว่าอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมผู้อำนวยการจัดสร้างหรือผู้จัดสร้างเนี่ยเป็น วัด โนนแสงทองนะครับผมซึ่ง ทางวัดนี้นะครับผมได้สร้างวัตถุมงคลในสายพระกรรมฐานที่มีชื่อเสียงไว้มากมายนะครับผมอย่างเช่น พระผงโนนแสงทองของหลวงปู่ขาว แล้วก็ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อื่นๆอีกฮะมี เหรียญต่างๆของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในปฏิปทา พระสายวิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่มั่นนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษจริงๆนะครับผมจัดอยู่ในลำดับรุ่นเหรียญรุ่นที่27นะครับผมของพระอาจารย์วันนะครับ มาดูตัวตัดด้านข้าง ตัวตัดด้านข้างก็ ตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับผมก็จะมีรอยคมเขี้ยวตัวตัดในส่วนหน้าแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับผมแต่ว่า ในบางมุมนี่ มีดตัวตัดนะครับผมตัดจนสุดใบมีดก็มีนะครับผมฉีกขาดไปก็มีนะครับผมแต่ว่าร่องตัวตัดให้สังเกตว่า มีความคมชัดนะครับผมเป็นร่องเล็กร่องใหญ่นะครับผมมีความ คมชัดนะครับ ต้องมี ร่องที่ชัดเจนนะครับผมแต่ถ้าเหรียญที่ผลิตในยุคปัจจุบันนี้ ตัวตัดด้านข้างเนี่ยจะมีเส้นสายที่ละเอียดกว่านะครับ ก็เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถือได้ว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับเหรียญพระอาจารย์วันนะฮะเหรียญส่วนใหญ่เนี่ยจัดสร้างตั้งแต่ปี 2510 กว่าจนถึง 20 กว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหรียญนี่ เรียกได้ว่า 40-50 ปีมาแล้วนะครับผมอายุการสร้างนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมแต่ว่าราคาเช่าหา ขัดแย้งกับพุทธคุณมากนะครับผมเพราะว่าซื้อเช่ากันในราคาหลักร้อยนะครับผมแต่ว่าพุทธคุณมีเป็นหลักล้านนะครับผม เดี๋ยวได้ เหรียญในรุ่นอื่นๆนะครับผมก็จะทยอยมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ศึกษาร่วมกันอีกนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ